สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เป็นวิดีโอ log วันที่ หก แล้วนะฮะของโปรแกรม สี่สิบห้า วันปั้นซิกแพคในช่วงปิดเทอมยาวครับ ในช่วงที่เราหนีไวรัสนั่นเองนะฮะ ก็วันนี้ฮะคร่าวๆของผมเลยก็สำหรับมื้ออาหารเนี่ยวันนี้มื้อเช้าไม่ได้กินครับ รู้สึกว่าตื่นสายแล้วก็ไม่ไม่ไม่กินดีกว่า แล้วก็ไปทบอีกทีตอนเที่ยงก็ยังเน้นผักเหมือนเดิมครับ แล้วก็พอตอนเย็นก็จะเป็นโปรแกรมไก่ อกไก่เหมือนเดิมครับ เมนูแบบเดียวกับเมื่อวานเลยเพราะว่าไก่เลยเยอะฮะ แล้วก็ กินกับผักถั่วพูอะไรเงี้ยไปก็ถือว่าตอนนี้สำหรับมื้ออาหารเองผมส่วนตัวเองผมว่าเริ่มปรับชินมากขึ้นในการกินผักและทำให้อิ่มมากขึ้นนะ โดยที่ลดปริมาณข้าวให้น้อยลงกว่าเดิมด้วย ก็ถือว่าเริ่มชินเรื่อยๆครับกับการกินในลักษณะนี้นะฮะที่เน้นผักมากขึ้น ส่วนการออกกำลังกายวันนี้วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผมก็เป็นสัปดาห์ใหม่สัปดาห์ที่สองแล้วนะฮะก็แต้มที่ต้องเก็บในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะฮะก็ตกเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็เกือบประมาณสี่คะแนนนะแต่พอวันนี้บอกเลยว่าหมดแรงครับคือประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ยออกไป เดินช้อปปิ้งซื้อสินค้าซื้อของกินเนี่ยแหละมาใส่ตู้เย็นเอาไว้ครับก็วันนี้ก็เลยได้การออกกำลังกายแบบนี้ครับหรือว่า non exercise นั่นเองครับเดินห้างเดินช้อปปิ้งเนี่ยอย่างน้อยประมาณสี่สิบนาทีเนี่ยเขาจะให้มาหนึ่งคะแนนครับวันนี้ก็เลยได้มาหนึ่งคะแนนพอตอนเย็นเนี่ยกลับมากินข้าวเย็นเสร็จเนาะก็ เริ่มด้วย body weight เลยหลังจากที่สองวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่น body weight ไปแล้ววันนี้กลับมาเล่นในโปรแกรมเดิมนะคือ โปรแกรม body weight ของเขาเนี่ยเขาจะมีให้สามวันนะครับผมก็ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้เป็นโปรแกรมนะเขาจะให้เล่นอย่างน้อยเนี่ยสามวันต่อหนึ่งสัปดาห์ครับแต่ถ้าเราจะเล่นมากกว่านี้ก็ได้นะฮะวันนี้ก็เลยกลับมาเล่นโปรแกรมในวันที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ต้องบอกว่าท่าที่จะทำให้ผมหมดแรงทุกๆครั้งเลยก็คือท่าวิดพื้นครับ Push up นี่แหละแล้วก็ท่า Burpee ครับจะคล้ายๆแบบท่าที่เราจะ กระโดดตัวใช่ไหมปุ๊บย่อตัวลงแล้วก็เตะขาไปด้านหลังแล้วก็รวบขามาอีกทีนึงแล้วก็กระโดดชูมือขึ้นอย่างเงี้ยเขานึกถือว่าเป็นหนึ่งรอบเนี่ยก็จะเล่นอย่างเงี้ยไปประมาณสิบรอบแล้วก็ปิดท้ายด้วยไอ้วิธีเล่นแบบ plank ครับ plank ก็คือจะเล่นแบบ planking อ่ะเหมือนที่เราเล่นกันที่เรารู้ๆจักกันนั่นแหละมันจะทำให้หน้าท้องเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นก็เซตละสามสิบวินาทีแต่ต้องบอกว่าเมื่อกี้นั่งเอ้ยทำ plank ไปแล้วก็นั่งดูนาฬิกาไปโอ้โห ตานี่แทบจะมองเสี้ยววินาทีทันเลยครับคือแบบหนึ่งวินาทีนี่มันนานมากเลยนะแต่ต้องบอกว่าถ้าเทียบอ่า body weight ที่เล่นในวันนี้กับอ่าสัปดาห์ที่แล้วในวันพุธที่เล่นเป็นวันแรกนะวันนี้ถือว่า ทนได้มากกว่าวันวันพุธที่แล้วเยอะเลยทนได้มากกว่า day หนึ่งเยอะเลยนะฮะก็หวังว่าพอร่างกายเริ่มปรับชินเรื่อยๆจะสามารถทำให้ทนโปรแกรม Body weight เนี่ยได้มากขึ้นนะแล้วก็เล่นได้คล่องขึ้นเร็วขึ้นนะรวมไปถึงตัวโปรแกรม Fat Burn ด้วย แล้วก็วันนี้ที่มาเร็วเพราะว่าพอหมด body weight แล้วผมหมดแรงแล้วผมคิดว่าวันนี้ผมคงไม่ต่อ fat burn แล้วล่ะเดี๋ยวไปทบวันพรุ่งนี้แทนแล้วกันเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่สองที่เริ่มต้นด้วยค่อนข้างดีนะสำหรับผมเองแม้ว่า fat burn จะเก็บคะแนนได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับตอนนี้เหลืออีกสามสิบเก้าวันด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าซิกแพคจะมาหรือเปล่านะสำหรับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ฮะวันที่เจ็ดนะครับผมสวัสดีครับ